เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญ งดงามและเข้มขลังอีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือพระผงสองสมเด็จหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ผมให้ชมนะครับ พระองค์นี้ชัดๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับ รูปเหมือนองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิบนฐานบัวเต็มองค์จะด้วยข้อความด้านล่างหลวง พ่อชวดนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังประทับรูปสมเด็จโตหรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สมเด็จทั้งสองสมเด็จนี้นะครับ หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระโคและหลวง ปู่โตหรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เป็น พระเกจิที่ได้รับความนิยมและศรัทธามากๆนะครับ ทั่วทั้งประเทศไทยของเราและ